สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AroundConflict นะครับ ทุกคนรู้กันไหมครับว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยมีรถรบยิงสนับสนุนรถถังที่มีความสามารถทั้งในด้านการสนับสนุนรถถัง และการสนับสนุนทหารราบนะครับ และรถคันที่ว่านั่นคือ BMPT เทอร์มิเนเตอร์ นั่นเองครับ โดยที่มาของเจ้า BMPT เทอร์มิเนเตอร์ นะครับ เราเนี่ยต้องย้อนกลับไปในช่วงสงครามเชชเนีย โดยในตอนนั้นเนี่ยกองทัพรัสเซียได้สูญเสียรถถัง ซึ่งเป็นรุ่นที่ดีที่สุดในตอนนั้นอย่าง T-80 ไปเป็นจำนวนมาก เนื่องจากการสู้กับกองกำลังเชเชน กองกำลังเชเชนในตอนนั้นเนี่ยจะใช้วิธีการล่อ T-80 เข้าไปในเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่ที่รถถังเคลื่อนที่ได้ลำบาก จากนั้นจะแบ่งทีม RPG ออกเป็นกลุ่มเล็กๆ และทำการยิงทำลายรถถังที่อยู่หัวขบวนและท้ายขบวน เมื่อรถถังคันที่อยู่หน้าและท้ายถูกทำลายแล้ว รถถังคันที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะกลายเป็นเป้านิ่งในทันทีนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยรัสเซียจะใช้วิธีการให้ทหารราบเดินคุ้มกันไปกับรถถัง แต่พวกเชเชนเนี่ยก็แก้เกมด้วยการใช้ระเบิดแสวงเครื่องนะครับดักโจมตีทหารราบก่อน จนรัสเซียต้องดัดแปลงปืนต่อสู้อากาศยาน หรือปตอ แบบอัตราจรอย่าง ZSU 23-4 ชิลกาและ 2K 22 ทังกุสกาเข้ามาช่วยในการยิงสนับสนุนนะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยก็ถือว่าออกมาดีเลย เพราะว่าปืนต่อต้านอากาศยานพวกนี้เนี่ยมันเนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถยิงเป้าหมายบนพื้นที่สูงได้อยู่แล้วนะครับทำให้ป้อมปืนของมันเนี่ยสามารถเงยขึ้นไปโจมตีเชเชนที่ซ่อนตัวอยู่ตามอาคารสูงได้ ซึ่งเป็นจุดที่รถถังปกติเนี่ยจะไม่สามารถเงยขึ้นไปยิงได้ แต่ถึงว่ามันจะดียังไงนะครับ การนำปืนต่อสู้อากาศยานแบบนี้เนี่ยไปใช้ในแนวหน้าเนี่ยก็คงยังมีปัญหาอยู่ เพราะว่าปืนพวกนี้เนี่ยมีเกราะที่บางมาก และไม่เหมาะกับการรบในแนวหน้า เนื่องจากเกราะมันเนี่ยไม่สามารถทนต่อ RPG และอาวุธหนักได้นะครับทำให้มันเนี่ยถูกทำลายไปอย่างมากในการรบ ตรงจุดนี้เลยครับที่เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ BMPT รัสเซียเนี่ยคิดว่าถ้าเรานำจุดเด่นของปืนต่อสู้อากาศยานเนี่ยซึ่งสามารถเงยขึ้นในมุมองศาที่สูงได้ มาใส่เกราะหนาๆทำให้สามารถบุกไปพร้อมกับรถถังได้จะเป็นยังไง แนวคิดของโครงการ BMPT เลยเกิดขึ้นมา ในช่วงแรกถึงมันจะถูกผลิตออกมาแล้วนะครับ แต่มันเนี่ยก็ยังไม่ได้ถูกเข้าประจำการอย่างแพร่หลายในกองทัพรัสเซียนะครับ โดยสาเหตุหลักเนี่ยก็มาจากโครงการอมตะของรัสเซียนะครับ โดยเฉพาะเจ้า T-15 ซึ่งเป็นรถรบทหารราบรุ่นใหม่ของรัสเซีย ที่มีอำนาจการยิงพอๆกับ BMPT แต่มีการป้องกันและเกราะที่เทียบเท่ารถถัง T-14 และมันยังใช้ตัวรถรุ่นใหม่ต่างจากเจ้า BMPT ที่ใช้พื้นฐานมาจาก T-72 แถมเจ้า T-15 เนี่ยมันยังสามารถบรรทุกทหารราบไปกับมันได้อีกทำให้ในช่วงแรกเนี่ยรัสเซียทุ่มความสนใจไปที่โครงการอมตะและเจ้ารถ T-15 มากกว่า แต่เนื่องจากปัญหาการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก และการขาดงบประมาณของกองทัพรัสเซียนะครับทำให้โครงการอมตะเนี่ยยังไม่เป็นรูปเป็นร่างจนรัสเซียเนี่ยต้องเข้าประจำการเจ้า BMPT เทอร์มิเนเตอร์ เข้ามาก่อนในกองทัพ โดยสเปคคร่าวๆของเจ้า BMPT เทอร์มิเนเตอร์ นะครับ มันถูกผลิตโดยบริษัทอูราลกอนซาวอตประเทศรัสเซีย โดยใช้แชสซีของรถถังอย่าง T-72 มันติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 30 มิลลิเมตรจำนวน 2 กระบอก และจรวดต่อสู้รถถัง 9M 120 อาตาก้า T จำนวน 4 ลูก พร้อมเครื่องยิงลูกระเบิดขนาด 30 มิลลิเมตรอีก 2 กระบอก และปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตร 1 กระบอก ส่วนทางด้านเกราะป้องกันนะครับ มันใช้เกราะปฏิกิริยาหรือ Reactive Armor และเกราะเสริมพิเศษ ซึ่งช่วยป้องกันกระสุนเจาะเกราะและ RPG ได้ดี โดยตัวรถเนี่ยมันใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 1,000 แรงม้า ให้ความเร็วสูงสุดที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีระยะปฏิบัติการที่ 550 กิโลเมตร ในรุ่นแรกๆนะครับ มันจะใช้พลประจำรถทั้งหมด 5 นาย ได้แก่ พลขับ ผบ.รถ พลยิงอีก 2 นาย และคนควบคุมอาวุธ แต่รัสเซียเนี่ยก็ยังคงพัฒนาเจ้า BMPT เทอร์มิเนเตอร์ ออกมา จนรุ่นหลังๆเนี่ยได้มีการลดจำนวนพลประจำรถจาก 5 คนเหลือ 3 คน มีการปรับปรุงระบบควบคุมอาวุธให้ทันสมัยยิ่งขึ้น มีการปรับปรุงเกราะและมีการปรับปรุงเซ็นเซอร์พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โดยเจ้า BMPT เทอร์มิเนเตอร์ เนี่ยมันถูกนำมาใช้งานในกองทัพรัสเซีย และมีการส่งออกไปยังอีกหลายประเทศนะครับ เช่น คาซัคสถานยังถูกใช้งานในสงครามยูเครนล่าสุดด้วยนะครับ แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ